ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาวเน็ตรีบทัก หนิง ปณิตา คอมเมนต์บอกอย่ากินกลางไอจี ม้า อรนภา หลังโพสต์โปรโมตขายห่อหมก จากเรื่องราวดราม่าของม้า อรนภา กฤษฎี ที่โดนสั่งถอนจากพิธีกรรายการถึง 3 รายการรวด และต้องบอกเลยว่าถึงแม้เรื่องราวดังกล่าวจะนานเป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงไม่มีงานทางด้านหน้าจอให้ชาวเน็ต แห่เข้าไปสอบถามกันสนั่นอินสตาแกรมว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรอีก ด้านม้า อรนภาเพียงตอบสั้นๆด้วยอิโมจิรูปยิ้มเท่านั้น และงานนี้ ได้เลยได้เห็นภาพของม้า อรนภาที่ไปช่วยคุณแม่ห่อใบตอง เพื่อทำห่อหมก ชาวเน็ตที่เห็นก็แห่เข้าไป ให้กำลังใจกันรัวๆ พร้อมบอกรอการกลับมา และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านม้า อรนภานั้น ก็ได้กลับไปช่วยคุณแม่บังเกิดเกล้าที่เปิดร้านขายห่อหมกรวมถึงยังช่วยโปรโมทจนมียอดขายถล่มทลาย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านม้า อรนภาก็ได้ออกมาโพสต์โปรโมทร้านว่า เสาร์ที่ 14 พบกับห่อหมกคุณแม่ม้าได้ที่ตลาดโกกุ๋ย ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป ช้าหมดนะคะ ของอร่อยแม่ไปขายเองค่ะ ตลาดโกกุ๋ย หมู่บ้านสัมภากร รามคำแหง 112 ริมบึงน้ำ แล้วเจอกันค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านหนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของม้า อรนภา หลังได้ออกมาโปรโมทห่อหมกเอาไว้ว่า ส่งคนไปจัดดีกว่า อยากกินอยากกิน ทำเอาชาวเน็ตรีบตกใจเข้ามาทักว่า อยากกินใช่ไหมคะ พิมพ์ผิดใช่ปะคะ ด้านม้า อรนภาก็ตอบกลับมาแบบอารมณ์ดีว่า จัดไป